สำหรับโปรแกรม AREA นะคะ เราสามารถนะคะคำนวณหาค่าพื้นที่ได้ สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ ที่โหลด เอฟ หนึ่ง ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟล์งานเดิมนะคะ หรือเป็นไฟล์งานที่มีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ แล้วเรียกขึ้นมาคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ ส่วนรูปแบบที่สองนะคะ ที่ โอ บี เอส เอฟ สี่ ตรงนี้นะคะ จะเป็นการคำนวณหาค่าพื้นที่จากพื้นที่จริงนั่นเองค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม AREA ค่ะ โปรแกรมการคำนวณหาค่าพื้นที่นั่นเองนะคะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี ที เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง มือสองตัวนี้ค่ะ ค่ะและสำหรับขั้นตอนวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันในคลิปเลยค่ะ หลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม AREA นะคะ ให้เราค่ะกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่สองค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกเข้าที่เมนู เอฟ หนึ่ง ค่ะ แล้วให้ใช้ลูกศรนะคะ เลื่อนหาโปรแกรม AREA นะคะ ค่ะเราก็จะเลือกเข้าที่ AREA Cal ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้กด Enter เข้ามาค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ ให้เราเลือกที่ Area Calculation ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ สำหรับโปรแกรม AREA นะคะ เราสามารถนะคะคำนวณหาค่าพื้นที่ได้ สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ ที่โหลด เอฟ หนึ่ง ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟล์งานเดิมนะคะ หรือเป็นไฟล์งานที่มีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ แล้วเรียกขึ้นมาคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ ส่วนรูปแบบที่สองนะคะ ที่ โอ บี เอส เอฟ สี่ ตรงนี้นะคะ จะเป็นการคำนวณหาค่าพื้นที่จากพื้นที่จริงนั่นเองค่ะ และคลิปวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็น โอ บี เอส ที่ เอฟ สี่ กันนะคะ ค่ะสำหรับโปรแกรม AREA นะคะ เราต้องยิงคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ อย่างน้อยนะคะ สาม จุดขึ้นไปนะคะ ตัวกล้องนะคะ เขาถึงจะคำนวณค่าพื้นที่ทั้งหมดมาให้เราค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่หนึ่งของเราค่ะ ที่เราต้องการคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบสามค่ะ แล้วให้เรานะคะกดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ จุดที่หนึ่งของเราก็จะทำการบันทึกไว้แล้วนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เราจะไปคำนวณหาค่าพื้นที่ในจุดที่สองกันค่ะ ให้เรากด โอ บี เอส เทียบสี่ ค่ะ และให้เรานะคะเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่สองของเราได้เลยค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่สองของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบสามค่ะ แล้วให้เรานะคะกดโอเคเทียบสี่ค่ะ ค่ะจุดที่สองของเรานะคะ ก็ทำการบันทึกไว้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปคำนวณหาค่าพื้นที่ในจุดที่สามกันค่ะ ให้กด โอ บี เอส เทียบสี่ค่ะ แล้วให้เราเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่สามของเรานะคะ ที่เราต้องการคำนวณหาค่าพื้นที่กันค่ะ เมื่อเล็งตัวกล้องมายังจุดที่สามของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบสามค่ะ แล้วให้เรานะคะกดโอเคเทียบสี่ค่ะ ค่ะเมื่อเรายิงครบทั้งสามจุดนะคะ ตัวกล้องนะคะเขาก็จะคำนวณค่าพื้นที่ทั้งหมดมาให้เราแล้วนะคะ เราสามารถเรียกดูค่าพื้นที่สามเหลี่ยมของเราได้นะคะ โดยกดที่ Cal เอฟ สอง นะคะ หรือถ้าหากเราต้องการยิงคำนวณหาค่าพื้นที่ในจุดถัดไปนะคะ ก็สามารถกดที่ โอ บี เอส เอฟ สี่ ค่ะ และทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะสาธิตกันแค่สามจุดนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูค่าพื้นที่สามเหลี่ยมทั้งหมดของเรากันค่ะ ให้กด Cal ที่ เอฟ สอง ค่ะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นค่าพื้นที่สามเหลี่ยมของเรานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์แปด ตารางเมตรนะคะ หากเราต้องการบันทึกนะคะ ก็ให้กดที่ อาร์ อี ซี เอฟ หนึ่ง ค่ะ หรือกดออกนะคะที่ โอ เค เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม AREA ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่หนึ่งสาธิตไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อ c เซสซอรี่อื่นนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่โชว์รูม พี นัมเบอร์วัน นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขนะคะ ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะนันจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ